พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการพร้อมคณะไปติดตามโครงการที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่แม่น้ำตาปีตอนล่างในพื้นที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชสองแห่ง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กรมชลประทานจึงดำเนินการสนองพระราชดำริก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นเขื่อนดินความจุ หกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันยังใช้การได้ปกติสามารถบรรเทาอุทกภัยและเป็นแหล่งน้ำช่วยเหลือด้านการเกษตรกว่า เก้าพันเก้าร้อย ไร่ แต่ปัจจุบันเนื่องจากเกษตรกรหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะทุเรียนทำให้มีความต้องการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้นและเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปรและกรมชลประทานจึงวางแผนที่จะก่อสร้างท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำให้ราษฎรในพื้นที่ตำบลเขาพระตำบลพิปูนตำบลยางค้อมและตำบลควนกลางกว่า สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ไร่ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนโครงการอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกระทูนเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเขื่อนดินความจุกว่า เจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครอบคลุมพื้นที่ชลประทานกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ปัจจุบันยังใช้การได้ตามปกติสามารถบรรเทาอุทกภัยพื้นที่เพาะปลูกและบ้านเรือนราษฎรสองฝั่งแม่น้ำตาปีนอกจากนี้ยังส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลาน้ำจืดขนาดใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนที่มีสมญานามว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้ส่งผลให้ราษฎรมีรายได้คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นราษฎรมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำห้ากลุ่มเพื่อร่วมการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกครอบครัวนอกจากนี้สำนักงานกปรร่วมกับกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดแผนปรับปรุงระบบส่งน้ำเพิ่มเติมตามแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงเต็มศักยภาพและเพียงพอตลอดทั้งปี